ยังอยู่ในเรื่องของวงการที่เกี่ยวกับการแพทย์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้พาไปดูวงการการแพทย์แผนไทยกันบ้างค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกนะคะนิยมใช้สมุนไพรเพื่อการรักษาโรคแล้วก็การดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้น ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะ จัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็เชื่อมั่นในบริการแพทย์แผนไทย รวมทั้งมีการสนับสนุนค่ะให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดแผนแม่บทแห่งชาติว่าด้วยการพัฒนาสมุนไพรไทยฉบับแรกด้วย โดยคาดหวังว่าจะช่วยเสริมเศรษฐกิจไทยได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูรายละเอียดจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันเลยค่ะ
ปัจจุบันทั่วโลกใช้สมุนไพรเพื่อการรักษาโรคและการดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเครื่องสำอางและกลุ่มอาหารเสริม จากข้อมูลของสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรปี 2557 พบว่ามีมูลค่าการใช้และส่งออกสมุนไพรรวมกว่า 240,000 ล้านบาท แบ่งเป็นกลุ่มเครื่องสำอาง 140,000 ล้านบาท กลุ่มอาหารเสริม 80,000 ล้านบาท กลุ่มสปาและผลิตภัณฑ์ 10,000 ล้านบาท และกลุ่มยาแผนโบราณตามภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย 10,000 ล้านบาท โดยมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปี ด้วยกระทรวงสาธารณสุขเห็นศักยภาพในเรื่องนี้ จึงได้ร่วมกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชน จัดทำแผนแม่บทแห่งชาติว่าด้วยการพัฒนาสมุนไพรไทยพุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ซึ่งจะเป็นฉบับแรกของประเทศ อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่า แผนแม่บทฉบับนี้จะเข้าไปส่งเสริมการพัฒนาสมุนไพรไทยอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นทาง กลางทางและปลายทาง กำหนดเป้าหมายพัฒนาสมุนไพรสำคัญที่มีศักยภาพ และตรงความต้องการของตลาด 12 ชนิด ปัจจุบันแผนแม่บทฉบับนี้กำลังเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี
ที่จริงไม่ใช่เพียงการใช้อย่างเดียวก็คือครบวงจรครับ ตั้งแต่เรื่องของการผลิตสมุนไพรแล้วก็คือปลูกนั่นเองนะครับซึ่งมีความสำคัญแล้วก็จะต้องมีการพัฒนาเรื่องของมาตรฐานคุณภาพวัตถุดิบนะฮะแล้วก็ทำสารสกัด ทั้งหมดตรงนี้เป็นส่วนของต้นน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วจะต้องพัฒนาการนำสมุนไพรเนี่ยไปใช้ในเชิงของการทำผลิตภัณฑ์ เราก็เรียกผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเช่นในอาหารเสริมในเครื่องสำอางนะครับแม้กระทั่งที่สำคัญก็คือการเป็นยาซึ่งเราคุ้นเคยกัน ในชื่อที่เรียกว่ายาแผนไทยหรือยาสมุนไพรนะครับ
อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้เปิดเผยว่า อีกมิติที่สำคัญภายใต้ยุทธศาสตร์การสร้างความเข้มแข็ง ซึ่งระบุไว้ในแผนแม่บทคือมิติทางเศรษฐกิจ โดยจะพัฒนาศักยภาพสมุนไพรไทยให้ตรงความต้องการของอุตสาหกรรมเป้าหมาย หรืออุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร และพัฒนาให้เป็นเมืองสมุนไพรตามรูปแบบประชารัฐใน 4 จังหวัด
เรามีพรบเฉพาะในผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งจะกำหนดมาตรฐาน กำหนด ความปลอดภัยกำหนดคุณภาพต่างๆเฉพาะเจาะจงขึ้นมา เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยในแง่ของการใช้สมุนไพรและผู้ผลิตที่ทำผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็น่าจะเพิ่มขึ้น
ขณะนี้ประเทศไทยมีโรงพยาบาลเปิดบริการแพทย์แผนไทยกว่า70%ทั่วประเทศ รวมถึงมีโรงงานผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย อาหารเสริมและเครื่องสำอางมากถึง 1,171 แห่ง สามารถสร้างมูลค่าการใช้สมุนไพรภายในประเทศมากถึง 180,000 ล้านบาท ในขณะที่มีพื้นที่ปลูกสมุนไพรเพียง 48,000 ไร่เท่านั้น แผนแม่บทฉบับนี้จึงถือเป็นก้าวต่อไปในการเพิ่มคุณภาพผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพรไทยให้เป็นที่ต้องการของตลาดพัฒนาเป็นศูนย์กลางการส่งออกวัตถุดิบสมุนไพรคุณภาพ และผลิตภัณฑ์สมุนไพรชั้นนำของภูมิภาคอาเซียน